เป็นอีกหนึ่งสาวน้อยที่ทั้งน่ารักและเก่งมากความสามารถตั้งแต่เด็กๆสำหรับน้องเป่าเปา ลูกสาวคนโตของบี้ ธรรศภาคย์ กุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์เรียนก็ดีกิจกรรมก็เด่นจริงๆค่ะ ที่นอกจากเล่นเปียโนเก่งแล้วก็เต้นเก่งด้วย ที่ล่าสุดน้องเป่าเปาได้มีโอกาสถูกเลือกไปลงเต้นพักครึ่งการแข่งขันกีฬา โดยสาวกุ๊บกิ๊บได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว @gggubgib15 บอกว่า ดอกจัน Half Time Show Homecoming Basketball Game at School Fan Cam by her daddy เด็กหัวล้านหน้ากลมในวันนั้น สู้นักเต้นพักครึ่งการแข่งขันกีฬาในวันนี้ โชว์เต้นจริงจังครั้งแรกของพี่เปาป้ากับมากรีดจนคอจะแตกไม่คิดว่าลูกจะกล้าทำเอ็นดูมาก ปลองานรอรอสนุกมาก เด็กในรอรอช่วยกันจัดการใครถนัดด้านไหนสนใจด้านไหนก็ช่วยกันทำแบ่งหน้าที่ เปามีรุ่นพี่สอนเต้นให้โดยลงคลาสเรียนฟรีกับรุ่นพี่ทุกอาทิตย์ รุ่นพี่ช่วยฝึกสอนจัดการเตรียมงานให้น้องๆพาน้องโชว์และจะมีโชว์ในงานต่างๆกันอีกเรื่อยๆดีมาก รุ่นพี่รุ่นน้องสนิทกันได้ลองทำหลายๆอย่างแบบจริงๆ support กันดีมากเปาถึงกับอายปากว่าวันนี้สนุกจริงๆเด็กๆน่ารักมาก เจ๋งดีเห็นละอยากกลับไปมีโอกาสได้เรียนแบบนี้บ้างฉันจะเป็นสาวเมกาเต้นสะบัดเลย 5,555,555 ท่ามกลางคนบันเทิงและพี่ๆแฟนคลับชมความเก่ง ความน่ารักของน้องเป่าเปาจำนวนมาก